สวัสดีค่ะ เกษตรสวนหลังบ้านนะคะ วันนี้เข้าป่าที่สวนหลังบ้านของเราเองนะคะ ที่เราสร้างแหล่งอาหารเอาไว้นะคะ กระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะคะ ทานดิบก็ได้ค่ะ กรอบหวานอร่อยค่ะ ปลูกไปนะคะ อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ ถึงเราจะไม่ได้ขายแต่เราก็ได้กินนะคะ เป็นการลดต้นทุนนะคะ ลดรายจ่ายอีกทางหนึ่งนะคะ ปลูกทุกอย่างที่กินได้นะคะ เราชอบกินแบบไหน เราก็หาแบบนั้นมาปลูกนะคะ ปลูกให้เหมาะกับพื้นที่สภาพดินฟ้าอากาศของเรานะคะ แล้วก็เราก็จะได้กินนะคะ นี่ค่ะ สับปะรดเต็มมือแล้วค่ะ 3 ลูกนะคะ หน่อไม้สงสัยเราจะถือไปไม่หมดแล้วค่ะ เดี๋ยวต้องกลับมาเอาใหม่นะคะ เดี๋ยวค่อยกลับมาเอานะคะ หน่อไม้ที่สวนหลังบ้านของเรานะคะ นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ ผลผลิตของเรานะคะ ที่สวนหลังบ้านค่ะ ตามฤดูกาลนะคะ